แล้ว
สวัสดีครับทุกคนครับ มื้อนี้ พามาต้มอึ่งครับอึ่ง นี่ครับ ได้อึ่งมาครับ ต้มอึ่งเบิ่งวิธีการต้มอึ่งครับ อ่าน้ำเดือดๆครับ ก็ลวกมาแล้วครับ ฉีกกระโดกกระเดเลย ใส่อึ่งลงไปครับใส่อึ่งลงไปในหม้อ สาม สี่ โอ้ หาสี่กระดอกกระแดครับ
หก เจ็ด
ได้ครับ
แปด ต้มแปดพ่อเอาไปปิ้งสี่
ต้มแปดตัวครับ เอาไว้ปิ้งสี่ตัวครับ เพิ่นสั่งมาครับผม <laughs> บ่ได้ไปหาเองเด้เพิ่นสั่งมา สั่งก็ส่งไปรษณีย์มาครับ นี่
สองตัว
สองตัวเท่าไหร่ก็
สามร้อย สิบ สิบสองตัวสามร้อยห้าสิบ
อ่าสิบสามตัวครับสามร้อยห้าสิบ ส่งมาให้
กินไข่
ซึ่งราคาแพงครับช่วงนี้หน้าฝน สิเข้าฝนนะ ผักครับ
ผักแพรว
ผักแพรว
ผักกะแยง ใบกะเพรา
ผักกะแยง ผักขะแยง
บ่มีใบบักขามอ่อน
บ่มีใบมะขามอ่อนครับหาซื้อบ่ได้ <laughs> อ่า
ใส่ น้ำเปียก
ใส่มะขามเปียกแทนครับ ขาสี่กระดอกกระแดเลย
ปิ้งสามปิ้งสาม
เอาเอาไปปิ้งสามมาซั่น
ตุ่ม ตุ่ม
<laughs>
เอาขาสี่อยู่นี่แหละ
ขาสี่กระดอกกระแดเลย
ปิดหม้อเลย
หอมห่วยๆปิดหม้อไว้บัด ใส่ปลาแดกครับ ใส่ปลาร้าลงไปหอมๆปิดฝาเดี๋ยวต้องมาเบิ่งอีกน้ำกันครับ ครับ ว้าว เดือดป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 ดเลยครับ เดี๋ยวมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ ไข่อุ้ย อึ่งไข่ ไข่อึ่งครับพี่น้อง อืม หอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้วพี่น้อง
ไม่เปื่อย ฝุ่น
ต้มมันเปื่อยๆครับ เออ
เปื่อยง่ายดอก มันบ่
มัน
อุ้ยมันเหนียว
มันหยาบหยาบ มันยืบยืบ <laughs> ภาษาอีสานวันละคำสองคำมันยืบยืบ <laughs> มันยาบยาบ เอ้ย บางทีครับมันไข่พุ่นนะ ปูติปิตุปุติปิเลย
ลงเลย
เอ้ย
เป็นตัวเป็นเปื่อย
คักหลายมีแต่ตัวใหญ่ๆครับไข่ๆพุ่นนะ อือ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  เอ้ยไข่ ไข่อึ่งครับพี่น้อง ต่อไปครับใส่ผักครับพี่น้อง ใส่ผักลงไปเฮ้ย อุ้ยหอมผักกระแยงครับ หอมผักกระแยงผักแพรวผักแพรว สุดยอดครับ ยังของแซ่บเลยล่ะนี่
คอยคอย
โอ้ยถือไข่แตกซะเนาะอ่ามาเฮ็ด อืม ให้แม่ครัวมันเป็นผู้เฮ็ดครับ <laughs>
ลองดูไปอ่านดูกัน
ใส่บักพริกครับ ลูกโดดลงไป บักเผ็ดบักเผ็ด นี่ครับอาหารอีสานบ้านเฮาครับ ต้มอึ่งครับผม
เสียจะบ่มีใบบักขาม
ต้มอึ่ง คันแซ่บอีหลีก็ใส่ใบบักขามอ่อนครับ มันสิส้มปำลำ โอ้ เว้าแล้วก็น้ำลายแตกครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ จบคลิปก็เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับมื้อนี้ขอลาไปกินต้มอึ่งก่อนครับ สวัสดีครับ